เจอกันมันฑะเลย์ครับ เจอกันมันฑะเลย์ ขอดูแบงค์หน่อยดิ นี่ครับหน้าตาเงิน จาร์ด
แล้วเราอ่ะแลกคืนได้ไหมแบบเนี้ยเวลาเรา
เขาไม่มีเหมือนบ้านเรานะครับ ที่ว่ามีลาย พม่ามันจะช้ากว่าไทยประมาณครึ่งชั่วโมง เนี่ยครับจากเวลา บ่ายโมงสิบเก้า นี่คือเวลาพม่านะครับแต่ว่าบ้านเราเวลาจะ ประมาณเกือบบ่ายสอง ประมาณนี้
เงินเนี่ย เงินนะ
จ้ารวย
ใช้เงินหมื่นเงินแสนนะ
ใช้ไม่หมดร้องไห้อะพูดเลย
มิว แลกมา300,000
300,000 บาทไทย
300,000 บาทไทย
โอ้ย ขอยืมสัก100 ช้อยส์ต่อไปของเราก็คือ หาข้าวกิน แล้วก็ กลับโรงแรม แล้วก็ หา ไดรเวอร์มาขับนะครับ ก็ เจอกัน วันนี้เราได้รถตู้แล้วครับ ครับ ไม่เข้าไปอย่าหลงนะครับ
เมื่อกี้เขา
1,000 ของพม่านี่มันเยอะป่ะวะ
ฮะ
1,000 พม่ามัน1,000 จาร์ดอะ
1,000 เป็น20ป่ะ
ค่าของเขาอะประมาณเท่าไหร่
เหมือน20เลย
เหมือน20 บาทเราเหรอ
ก็ยังซื้อซิมไม่ได้อ่ะ ซิม 2,500
เหมือน 20 อ่ะ
เมื่อกี้เขาเหมือนจะเอาอีกพอ
ใช่ใช่ไงก็คือมันเขาทำ
ก็ใช่ไง
มันน้อยเกินอะไรอย่างเงี้ย
หน้าแบบเฮ้ย 3 คนนะเว้ย
ร้อยเดียวดิบอกดิ
อะไรอย่างเงี้ย
200มันจะเอา200เว้ย
200 แล้ววะ
ไม่กูให้ไป1,000นะ
นี่พันจาร์ด
ไม่ใช่ร้อยนะ
พันจาร์ดมันยังไม่พอเลย
ไม่ตอนแรกมันบอกว่าเท่าไหร่200ป่ะ
ไม่รู้ว่าแม่ง200 บาทเราเปล่า
100อ่ะ ใช่ปะวะ
น้องแม่งไม่เป็นไร
อันนี้อัดยังอัด
ไม่รู้ไง มันต้องขึ้นไปอ่ะ
อัดด้วย นี่ เจอความเย็นแล้วอะ เหนื่อยมาก
นี่ยังไม่เริ่ม
มาครับเราถึงห้องกันแล้วนะครับ หวยออกเลขนี้ไม่บอก Yes. ว้าว ถอดรองเท้าก่อน
เนี่ย family room ใครนอนเตียง
อ๋อ อันนี้คืนเท่าไหร่เนี่ย
600เพื่อความ
เอารถคันนี้ไป
สบาย
หลังนึงไหม
ไปไหม เขาจะไปไหมแอร์เย็นด้วยนะ
เออ
เย็นเหรอวะ
เย็นนะนิดนึง นิดหน่อย
มึงแอร์ข้างๆนะมันหัวมึงอะ
อันนี้เราไปไหนครับ
พระราชวังมันฑะเลย์ค่ะ
ราชวังมันฑะเลย์ เอาเซลฟี่ตัวเองก็ได้
คนมาเยอะ
มันฑะเลย์
ถึงแล้วครับ
Mandalay Palace right?
Yeah, Mandalay Palace.
Yes Mandalay Palace
ไปเดิน
เราถึงพระราชวังมันฑะเลย์
พี่ถ้าพี่
อ๋ออ๋อ
พี่หิว ไม่กูเหนื่อยวะ
หิ้วอะไร
จัด
ทำไมกูเหนื่อย
หิ้วอะไรครับ
ถ้าหิวก็ไปซื้ออะไรกิน
ซื้อเลยซื้อน้
ให้เห็นแบบ
ตุ๊กตุ๊กใช้อันนี้จ้ะ
ำอันนี้คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวกูให้กิน แล้วมึงค่อยซื้อ
มึงสั่งเหรอ มึงซื้อเหรอมันคืออะไรวะ
เออก็ซื้อกินด้วยกันนั่นแหละ
tomato chip ไงมันก็เขียนอยู่
เออ ใช่ไง ไอ tomato chip ไม่เท่าไหร่ รสชาตินี่แหละ
potato potato
อะไรอะ
เหมือนกรอบกรอบๆอ่ะ
เออค่ะ
ไอ้อันเปล่า
ห้องเนี่ยอันนี้คือ
เอาอีกอันเปล่า
หืม
เอาอีกอัน
ไปแล้วเข้าไปก่อนนะ
เฮ้ยอร่อยป่ะ
พอ
อืมมาก เฮ้ยเด็กต่อยกันครับ
เขาตอกคนอยู่ใต้เสาใช่วัด
ไม่มันมีวังอยู่ข้างใน
นี่ครับมุม นี่น่าจะเป็นมุมฮิตเลยฮะ
เออสวยดีอ่ะ
ครับมาครับนี่ของกิน ที่พักผ่อนหย่อนใจ เฮ้ยคอเรตภาษาไทย เต็ม
เฮ้ยนี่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 มันง
ชเวดาโน
จบตั้งแต่อันนั้นแล้วอ่ะ
าม
การเที่ยวที่ถูกต้องก็คือต้องศึกษาประวัติมาก่อนนะครับ
ตั้งแต่ government
ใช่ เราอ่านต้องอ่านมาก่อนได้ไม่ได้ก็อ่านมาก่อน
อย่างเช่นแบบ
ได้มากได้น้อยก็อ่านมาก่อนนิดนึง เดี๋ยวพูดผิดชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์เองอะ
เราลงได้เลยใช่ไหม ไปครับ
มาอินเวียดนามเอ้ย
ฮะ
Myanmar
ดูครับดูนางเอกประจำพม่าครับวันนี้ต้องยกตำแหน่งให้กับคนนี้ครับ นางเอกพม่า มองแบบ
เป็นที่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าแบบ
สวยอ่ะ
แบบเฮ้ย เด็ดอะอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากค่ะ ใครๆก็พูดอย่างเงี้ยเบื่อได้ยินชิน
กลับไทยแล้วเป็นไงบ้าง
กลับไทยก็สวยระดับ7เอง
เต็ม10ใช่ อยู่ระดับ7
นี่
หมายถึง10อะคือก้นท้ายสุด
ดอก
อันนี้คืออะไรที่อะไรนะครับ
มันเป็นเหมือน วิหารชเวนันดอร์ที่เก่าแก่ที่สุด ในมันฑะเลย์
ตรงไหนนะไม่รู้
เดี๋ยวที่สุดท้ายเป็นไม้สักมั้ง ไม้สักไม้แกะสลัก
มากเวอร์
แต่มันแบบมันจะเป็น
Buddha flower ดอกไม้สวยดอกบัว
สวย
สวย ดอกบัวสวย นี่โซค่ะ
2,000
ตั้งแต่ลงมาก็โดนโจมตีครับ กลุ่ม แม่ค้าขายดอกไม้ วัด คูโตดัว ผมก็ไม่ได้ยินอ่ะ คูโตดัว คูโตดัว
คูโตดอ
คูโต
ดอ
ดอโอเค thank you คูโตดอ คูโตดอ ถึงแล้ว
อุ้ย ลืมมาอยู่ในรถอ่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวกัน ตอนนี้ก็สลบกันละ ขาเริ่มเมื่อย นี่วิว ที่ใส่แมสนี่คือที่เห็นหมอกๆนี่คือฝุ่นควัน นั่ง Hello. โอเค thank you.
อ้าวอีนี่
ร้านส้มตำ
มาพม่ากินส้มตำใช่ไหมเนี่ย
ไม่ส้มตำไทย
ไม่เอาอาหารพม่าก็ได้
เอาอาหารพม่าเหรอ เอาอาหาร
แล้วเขาก็บางคนเขาก็ผสมกันนะครับผสม เขางงผมก็งงเหมือนกันนะครับ คือมันก็เป็นความเชื่อครับแต่ว่า <laughs> แก้วมันไม่ล้าง เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ก็หาอะไรกินครับ เพราะสภาพแต่ละคนน็อกกันแล้ว สวัสดีครับ หาของกินตอนดึก
นี่เราเดินมาวนชมเฉยๆแล้วก็ออกไป
โคโค่ดีกว่าครับมา Family โคโค่ เรียบร้อย
รับรองไม่อยากให้นี่ผอมนะ เอามาปล่อยไว้ที่นี่
คงต้องย้ายมาอยู่พม่า คือร้านมันจะเป็นกลิ่นแบบ แขกๆกลิ่นเหมือนข้าวหมก ประมาณเนี้ย
กินได้คือน้ำปลา
แต่ผมค่อนข้างชินเพราะผมเป็นแขก ดูครับแลคตาซอย900โอ้โห นี่อะไร เรามาหาของที่มีขายในไทยดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวรับ โอ้ย มาม่า
ดูมาม่าก่อน
มาม่าครับ พูดอะไรครับ
ผู้หญิงกับช้อปปิ้งเป็นของคู่กันอีดอกตั้งแต่จตุจักรยันเนี่ยพม่า ไม่เลิก โอ้กูเหนื่อยกับพวกมึงจริง
มิงกะลาบะ